สวยงามเจ็ดสิบสองเบิร์นมาต่อห้าร้อยดีครับอุ้ย และยังไงครับผม สองพันห้าร้อย ผู้ชม โอ้โห มาจัดเลยครับผมสามารถ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตค่าย pg เกมเรามาอยู่ใน เกมเส้นทางมาจองสองนะครับผมนะเป็นเกมมาจองสองนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมโอเคครับผมตามเวลา bonus time เนี่ยครับผมนะเปอร์เซ็นต์โบนัสวันนี้เกมนี้นะครับผมนะที่เล่นตอนนี้นะครับผมนะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงครับผมนะก็เลยจะมา แบบ จัดให้นะผมนะจะมาแบบลองดูครับผมว่าจะปังไหมหรือจะเกลือครับผม มีสองอย่างไม่ปังก็เกลือนะครับผมโอเคครับผู้ชม ก่อนอื่นเลยครับผมขอแจ้งกิจกรรมโปรโมชั่นดีๆก่อนนะครับผมนี่เลยครับฝากหนึ่งร้อยรับหนึ่งร้อยสามสิบฝากสามร้อยรับสี่ร้อยไม่ต้องทำเทิร์นปรับอัตราการชนะทุก bet ทุกการเดิมพันได้ยังไม่พอครับคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆเดือนด้วยอย่าพลาดกันสำหรับโปรดีๆสมัครฟรีได้ที่ล่างคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมโอเค เปิดเทอร์โบเลยครับผมขออนุญาตไล่ bet สิบก่อนโอ้โหเปิดมา bet สิบก็มาแล้วท่านผู้ชม ทุนเราน้อยนะผมขออนุญาตไล่ bet แบบเร็วๆเลยนะครับผมนะ <coughs> เพราะว่า นี่ไง เวลานี้ เวลานี้มาจัดนะผมเราต้องขึ้น bet ให้เร็วที่สุดแต่จะไม่ขึ้น bet ร้อยครับผมเพราะว่าทุนเราน้อยมากครับผม ไปที่ bet สี่สิบก็น่าจะเพียงพอแล้วไปที่หน้า bet สี่สิบสวยงาม โอ้โหไล่ bet ไล่งามมากฮะ โอ้โห มาไม่พักเลยช่วงนี้ ปรับสวยโบโอ้โหหนึ่งร้อยท่านผู้ชม จัดให้แบบต้นเกมไหลต่อโอ้โห หนึ่งสี่สี่ท่านผู้ชม อะไรจะขนาดนั้นท่านผู้ชม ปั๊บโอ้โหไม่มี ไม่ไหลให้เดินเลยเลยเนี่ยท่านผู้ชม ปั๊บสวย โบโอ้โห โอ้โห ไหล โอ้โหหนึ่งร้อยท่านผู้ชม อะไรจะขนาดนี้ฮะ ปั๊บโอ้โหฟรีไป ฟรีไหมไม่ฟรีครับห้าร้อยสี่สิบครับดอกนี้ โอ้โห scatter เสียดายจัดเลยท่านผู้ชม โอ้โหสวยอย่างนี้ โอ้โหไม่ไหลท่านผู้ชมอุตส่าห์ออกยกแผงเลยครับผมท่านผู้ชม โอ้ยสวยครับอย่างนี้ ไหลไม่ไหลฮะท่านผู้ชม ขอเถอะ ปั๊บ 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 สามตัว สวย มาแล้วท่านผู้ชม มาแล้วครับผม เริ่มเลยครับผม ตีเข้าเป็นที่เรียบร้อยครับผม กับเวลา bonus time ของเราจะมาหรือไม่ จะมาหรือไม่ไม่รู้ แต่ว่ามาแน่ๆฮะท่านผู้ชมโบบาหกร้อยครับผม โอ้โห หมายแรกก็จัดให้เลยครับ หกร้อย เก้าร้อยครับผมนะไม้นี้ เปิดไม้เป็นสวยๆเลย เปิดไม้สวยๆฮะ <coughs> สวยงาม เจ็ดสิบสอง เบิร์นมาต่อ ห้าร้อยดีครับ อุ้ย และยังไงครับผม สองพันห้าร้อย ผู้ชม โอ้โห มาจัดเลยครับผม สามพัน นะผมไม้นี้ โอ้โห super mega ครับผม super mega ฮะท่านผู้ชม อีกหกไม้ครับผม โอ้โห เวลา เวลาเขาดีจริงๆครับผม เวลามาจัดเลยฮะ สามไม้สุดท้ายของเราแล้ว สองไม้สุดท้ายของเรา เบิ้ลมาต่ออย่างนี้ก็สวยๆครับผม สี่ร้อยแปดสิบ มา โอ้โห บวกมาเพิ่มฮะท่านผู้ชม ไม้นี้ โบบะ โอ้โห ปิดสวยๆครับอย่างนี้ โอ้โห สวยงาม หนึ่งร้อยหกสิบ ท่านผู้ชม โอเคครับผม ปิดแบบสวยๆฮะท่านผู้ชม สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ ครับผม โอ้โห ผมจะจัดนะผม พอแล้วครับผมนะ เบ็ดทุนหลักร้อย เฮ้ย ทุนหลักร้อยครับผม เบ็ดหลักสิบครับผม แตก สี่พันเจ็ดร้อย แล้วผมนะ โอ้โห กำไรสิครับ อื้อหือ โอ้โห เข้าแบบงงๆเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับผม ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผม แบบอิ่มๆ แบบนิ่มๆเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับผม คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบายครับ